เสร็จแล้วจ้า มา นี่ อืม อืม อร่อย ร้อน ลูกชายมาเอาไปแล้ว อืมเห็นไหมไม่ต้องใส่น้ำตาลพี่น้องข้าวโพดมันหวานอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าคนชอบทานหวานก็ใส่หวานจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็ทำเป็นขนม <laughs> หลังข้าว <laughs> อร่อยจ้ะ ขอบอกขอบอก อืม อันนี้มันแตกพี่น้อง อืม ร้อนร้อน ใช้มือมือเก่าแล้ว น้าไม่มือกับใส่มือตัวมันบอ <laughs> อร่อยชัวชัวพี่น้อง การันตีจากลูอิสสตอรี่จ้า คล้ายๆทำขนมนั่นเนาะพี่น้องเนาะ อืม อร่อย พอแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้าลูอิสตอรี่จ้า มามา อยากนึกอยากกิน ทำข้าวโพด คลุกด้วยแป้งนะจ๊ะพี่น้องจ้ะแป้งอเนกประสงค์แล้วก็แป้งอ่า แป้งทอดกรอบนะ เนี่ย แป้งอเนกประสงค์กับแป้งทอดกรอบคลุกแล้วก็มาทอดจ้ะแล้วก็ใส่พริกไทยนะใส่ใส่เกลือแค่นี้แหละจ้ะ เออใส่ไข่ด้วยหนึ่งฟอง จ้า <laughs> โอ้ยมีจาลงท้ายด้วย ไฟ ลดลงอีกหน่อยนึง เหลือสี่ อืม นึกอยากกินจ้ะนึกอยากกิน น้ำตาลไม่ใส่นะพี่น้องไม่ได้ใส่น้ำตาลจ้า ข้าวโพดมันก็หวานแล้วจ้า ถ้าใครชอบใส่น้ำตาลก็ใส่ลงไปนะคะแต่ เราไม่ใส่จ้าเอาติดกัน อืม แต่เราไม่ใส่ โอ้ยถือ <laughs> มือข้างเดียวพี่น้อง อีกข้างหนึ่งถือโทรศัพท์จ้า <laughs> นี่น่าทานไหมจ้าพี่น้องจ๋าข้าวโพดเรา ข้าวโพดทอด บอกไปแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ ใส่แป้งสาลี่เนาะแป้งสาลี่ แล้วก็แป้งทอดกรอบนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ของที่นี่เนี่ยของที่นี่แหละ แล้วใส่เกลือลงไป ใส่พริกไทยป่นใส่ไม่เยอะจ้ะใส่นิดพอให้มันกิน ถ้าใครจะใส่ต้นหอมลงไปก็ได้นะจ๊ะ แล้วแต่คนชอบดัดแปลงเอาจ้า ดัดแปลงเอาเนาะ แล้วก็ทำได้หลายรสชาตินั่นแหละ แล้วแต่จะใส่ แต่เราจะใส่แค่นี้จ้า ทำได้หลายรสชาติพี่น้อง หาจานมาใส่ตัวแบบนี้ จาน เตาก็เพิ่งเซ็ตเมื่อกี้นี่เด็กๆเขามาทำอาหารเย็นกัน ทำสปาเกตตี้ซอส ซอสเนื้อ เออบิปิปิปิให้มันสุกข้างใน เนี่ย เหลืองอลามงามจับตาเลยมันเข้ากับไฟหรือเปล่ามันก็เลยเหลือง สุกแล้วล่ะ เนี่ยสุกแล้วพี่น้อง เห็นไหม ต้องกลับกลับด้านที่ไม่ด้านนี้ นี่ อร่อยจ้ะ การันตี ทำเองกินเองอร่อยเอง <laughs> เหมือนเดิม คำนี้ใช้ได้ตลอดเวลา ทำกินเอง ทำเองกินเองอร่อยเองนักเลงพอ อืม อืม มาตักใส่อีกพี่น้องจ้า มือเดียวอีกต่างหากเด้อพี่น้อง ถ้าสะเทือนสถานสะเทือนอะไรก็ขออภัยเด้อ หมดนี้ก็คงจะเสร็จแล้วพี่น้องจ๋าเดี๋ยวทำให้เสร็จเลยเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกัน รอบสองแล้วพี่น้องจ๋า อืมถ้าจะทำถ่ายให้ดูมันก็ยาวเนาะถ้าจะตัดใส่ให้ดูให้หมด มันก็จะยาวจ้ะ ก็เลย รวบรัดตัดตอนเลยเนาะพี่น้อง อืม เมื่อกี้นี่กระทะมันแห้งใส่นี่ลงไปอีกนะจ้าพี่น้องจ๋า ไม่ได้ทำเดี๋ยวจะลองทำอ่ะข้าวโพด ยัดไส้ชีสนะพี่น้อง ทำเป็นก้อนไง ทำเป็นก้อนแบนๆอย่างนี้แหละแต่ยัดไส้ชีสลงไป เดี๋ยวจะลองทำค่ะข้างหลังข้างหน้านะพี่น้อง ข้างหน้าโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ อร่อยนะ ลองทำดูเด้อพี่น้อง ถ้าใครยังไม่เคยทำนะ ถ้าใครเคยทำแล้วก็ ก็ไม่ว่ากันจ้ะพี่น้องจ้ะ ทำตามได้จ้ะ แล้วแต่ใครจะชอบรสชาติแบบไหนใส่อะไรลงไป เนาะ